สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างกันออกมาให้ได้ชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเกม RPG แนววางแผนเกมใหม่ ที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของ 2 ค่ายดังอย่าง 2K Game และ Marvel โดยเกมใหม่นี้จะใช้ชื่อว่า Marvel Midnight Sun ที่ล่าสุดในงาน Gamescom 2021 ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะฮะ ทางค่าย 2K Games และทีม f i l a s i s Game ที่เคยมีผลงานเกมวางแผนยิงเอเลี่ยนสุดมันอย่าง XCOM ได้ออกมาเผยการมาถึงของ Marvel Midnight Sun เกมรูปแบบคล้าย XCOM ที่จะมีเนื้อหาและเรื่องราวที่จะอยู่ในจักรวาล Marvel นั่นเองครับ โดยตัวเกม Marvel's Midnight Sun เกมนี้จะอ้างอิงเนื้อเรื่องมาจากอีเวนต์หนึ่งของ Marvel Comic ที่มีชื่อใกล้เคียงกันอย่าง Midnight Sun นั่นเองครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆของอีเวนต์นี้นั้นจะเป็นการเล่าถึงกลุ่มฮีโร่ที่มารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับตัวร้ายอย่างลิลิธและเหล่ากลุ่มลูกสมุนปีศาจของเธอในดินแดนที่ชื่อว่ากรีนแลนด์โดย Doctor Strange หรือหมอแปลกของเรานี่แหละฮะ ได้ทำการดึงตัวฮีโร่ที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังเวทมนต์มารวมตัวกันแบบเฉพาะกิจ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ จุดที่น่าสนใจคือสมาชิกในทีมบางคนดันเป็นคู่อริกันเองกับคนในทีมซะงั้น และสมาชิกในทีม Midnight Sun ก็ได้มีการสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ตายตัวด้วยล่ะฮะ ส่วนตอนจบจะเป็นอย่างไร ตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปตามหาอ่านกันได้นะครับ บอกเลยว่าสนุกเอาเรื่องเลยทีเดียว มาถึงรูปแบบของเกม Marvel Midnight Sun นี้จะมีความคล้ายกับ XCOM อยู่มากพอสมควรครับ แต่รูปแบบของเกมนั้นจะถูกปรับตัว gameplay ให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยเราจะสามารถปรับแต่งฮีโร่ในทีมของเราได้เอง ซึ่งในตัวอย่างที่ปล่อยออกมานี้นะฮะ เราก็จะได้เห็นเหล่าฮีโร่ที่คุ้นหน้าคุ้นตามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Iron Man Captain Marvel หรือ Ghost Rider แต่แน่นอนฮะว่าที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั้นก็คือฮีโร่สายเวทมนต์ตัวพ่ออย่าง Doctor Strange หรือหมอแปลกของเราอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะครับ หากใครเป็นกังวลว่าระบบของตัวเกมนั้นจะเหมือนกับทาง XCOM มากจนเกินไป อย่างระบบที่มีชื่อว่า Permadeath หรือระบบการตายอย่างถาวรของตัวละครในทีม ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับ เพราะใน Marvel Midnight Sun ระบบ Permadeath นี้จะถูกตัดออกไป รวมไปถึงการปรับปรุงระบบ gameplay ใหม่ทั้งหมด แต่ก็ยังมีฟีเจอร์ที่แฟนๆเกม XCOM นั้นน่าจะคุ้นเคยเหลือเอาไว้อยู่บ้างละฮะ นอกจากนี้ทางผู้พัฒนาก็ยังบอกอีกว่าตัวเกมของ Marvel Midnight Sun นี้จะเน้นหนักไปทางการเล่นคนเดียวซะส่วนใหญ่ โดยเราจะได้รับบทเป็นตัวละครอย่าง The Hunter ซึ่งเป็นตัวละครที่เราสามารถปรับแต่งได้ และยังเป็นลูกของตัวร้ายหลักของเรื่องอย่างลิลิธผู้ที่สามารถใช้พลังแห่งแสงและความมืดได้อีกด้วยล่ะฮะ และในตัวอย่างที่ปล่อยออกมา เราจะได้เห็นบรรดาเหล่าฮีโร่ที่นับๆดูแล้ว ก็มีถึง 12 ตัวละครเลยทีเดียว เรียกได้ว่างานนี้แฟน Marvel น่าจะต้องมีเนื้อเต้นกันบ้างอย่างแน่นอน แถมทางทีมผู้พัฒนายังวางแผนที่จะเปิดเผย gameplay ของ Marvel Midnight Sun ในวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ละฮะ โดยตัวเกมนั้นจะลงให้ทั้ง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และ S Nintendo Switch และ PC โดยจะมีกำหนดการวางขายในช่วงเดือนมีนาคมปี 2022 นี้ล่ะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ